เขาก็บอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยจะมี เจ้าที่อยู่นะครับ ซึ่งเจ้าที่นี้เนี่ยเป็นนั่นเลยนะครับ เป็นทหารด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทหารยุคนี้นะครับ จะเป็น โอ้ยทหาร แบบ สมัยก่อนนะครับ ที่แบบจะโพกพวกผ้าอะไรสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งทุกที่เนี่ยมีหมดนะครับ เจ้าที่นะครับ ยิ่งที่แบบ อะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้โห สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็มาอยู่ที่สนาม หญ้าแห่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไป นอนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง นู่นเลยนะครับ จะเดินไปทางขวามือนี่ไปนู่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไกลสักแค่ไหนนะครับ ซึ่งที่จริงก็ไม่ไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าก็ทำท่าแบบ ทำท่ามัน เหนื่อยๆแค่นั้นเองนะครับทำท่าหอบๆนะครับ เพื่อให้คนดูจำได้นะครับ ว่าอ๋อนี่คือวรวิทย์นะครับเพราะวรวิทย์ต้องหอบทุกคลิปนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ไปไหนก็หอบอย่างเดียวนะครับคนอื่นไม่หอบผมหอบคนเดียวนะครับ ก็ต้องคลิปนี้ไม่เหนื่อยแต่ว่าก็ต้องทำท่าหอบๆแค่นั้นเองนะครับอืม โอเค และพอนั่งพักอยู่ตรงนี้อะไรเสร็จก็ไปกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนู้นเลยนะครับ โอ้ และพอเดินมาประมาณสัก สิบห้าก้าวนะครับ ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เดินไวมากนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเข้าป่าเนี่ยจะเดินประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือว่าหลายสิบนาทีเลยนะครับ แต่คลิปนี้เดินสิบห้าก้าวนะครับ ก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็นอนอยู่ที่สนามยิงปืนนั่นเองนะครับ ไม่ได้ไปเข้าป่าที่ไหนนะครับ ซึ่งโหเชือกอันนี้มีพอดีเลยคล้ายๆกับว่ามาเตรียมไว้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็มาเตรียมไว้นั่นเองนะครับไอ้เชือกอันนี้เพื่อที่จะผูกเปลนะครับ แต่ด้านนี้ยังไม่ได้เตรียม โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการผูกเปลก่อนนะครับ ตอนนี้ และในตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเสร็จซะแล้วนะครับ จะลองนั่งดูว่ามันจะขาดหรือเปล่านะครับ โอ้โห ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ยุงจะค่อนข้างกัดผมนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ทายากันยุงนี้ตรงบริเวณที่มันแบบ ว้าว หมาร้อง ทายากันยุงตรงที่แบบไม่มีเสื้อผ้าปกปิดนะครับ ยุงจะได้ไม่กัดนะครับ จะได้ไม่เป็นพวกไข้เลือดออกอะไรพวกนี้นะครับ โอ้โห ได้เหมือนกับว่า ฟ้าร้องมานะครับไม่แน่ใจฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ถ้าตกนี่สนุกแน่นะครับคืนนี้ โอเคแล้วแล้วก็ทายากันยุงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ทำหลังคาก่อนนะครับ และในตอนนี้ผมก็ทำหลังคากับผูกเปลอะไรเสร็จนะครับเหลือแค่ หญ้าข้างล่างนี้มันสูงเกินนะครับจะตัดให้มัน ต่ำๆสักหน่อย เผื่อว่าอาจจะมีพวกแมลงอะไรไต่ตามหญ้าขึ้นไปนะครับ เปลอันนี้คือเปลที่ ผูกไว้ตรงนู้นนะครับไม่ใช่เอามาจากบ้านนะครับมันก็เลย ไม่มีมุ้งนะครับแล้วมันก็เลยเก่าๆหน่อยนะครับ แต่ผมทายากันยุงไว้เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยโอ้ ซึ่งจะลองขึ้นไปนอนดูนะครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ โอ้โห ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับปกติเนี่ย ผมก็จะนอนอยู่ในห้องนะครับแต่ว่า โอ้ไม่ค่อยเห็นผมเลย ปกติผมก็จะนอนอยู่ในห้องนะครับแต่ว่า เบื่อนะครับก็เลยมานอนอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ ถ้าฝนตกฝนโอ้ยถ้าฝนตกนี่ยิ่งได้บรรยากาศ ไปอีกนะครับ แอป เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศจากข้างในนี้ไปข้างนอกบ้างนะครับ และผมได้ยินเสียงอะไรแอบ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 อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับ ผมจะไปฟังเสียงใกล้ๆแล้วก็ดูนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ โดยมันคือเสียงอะไรกันแน่ ใครรู้ว่ามันคือเสียงอะไรช่วยบอกผมทีนะครับผมไม่รู้เลยนะครับ คล้ายๆกับมันจะร้องมาจากแถวๆ บริเวณนี้จนถึงบริเวณนี้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยกล้าไปใกล้ตรงนี้นะครับเพราะมันมีโพรงอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับก็ไฟฉายก็ไม่มีนะครับโอ้เดี๋ยวใช้ไฟแฟลชโทรศัพท์ส่องดูว่ามัน คือโพรงอะไรแล้วมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างหรือเปล่านะครับ กลัวพวกโอ้โหตัวยาวๆไม่อยากจะพูดเลยนะครับ อืม แล้วก็เปิดแฟลชโทรศัพท์พร้อมไปนะครับ โอ้ย ก็ว่าหวาดเสียวอยู่นะครับว่ามันเป็นอะไรข้างใน ซึ่งมันก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เป็นดินอะไรมันเป็นถังสองร้อยลิตรนะครับถังน้ำมันแล้วก็ พวกดินโพรงอะไรแค่นั้นนะครับ ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้นะครับ แล้วพอผมมาใกล้ๆตรงนี้เนี่ยไอเสียงแอบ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 เมื่อกี้ก็หายไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรนะครับน่าจะเป็นพวก แมลงหรือพวกอะไรเล็กๆแน่นอนนะครับเพราะผมมองไม่เห็นตัวมันนะครับ และนี่เลยนะครับที่พักผมก็ ไม่ใช่ที่พักหรอกนะครับเป็นที่นอนซะมากกว่านะครับ สบายเลยแต่ถ้าฝนตกเนี่ยอาจจะไม่อยู่นะครับเพราะว่าผ้านี้มันเล็กเกินไปนะครับ มันสั้นเกินฝนตกมาเนี่ย มันจะโดนตรงนี้เลยถ้าสาดจากฝั่งนี้ก็จะโดนตรงนี้เลยนะครับถ้าตกเบาก็ไม่เป็นไรตกหนักเนี่ยน้ำไหลเข้าเปลแน่นอนนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวผมจะ ลองไปแอบดูข้างบนนี้สักหน่อยนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างบนนะครับ ผมพาทุกคนไปพร้อมกันเลยนะครับ โดยทางฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ โอ้โห สุดยอดวันนี้ โอ้ วันนี้เลย มองไปทางฝั่งด้านนู้นเนี่ย เป็นถนนนะครับ ก็มีพวกแสงไฟอะไรอย่างนี้ แล้วข้างหน้านี้คล้ายๆจะเป็นบ่อน้ำบ่อใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปส่องให้ดูนะครับ นั่นเลยนะครับแต่ว่า น้ำยังไม่เยอะมากนะครับประมาณ น่าจะครึ่งหนึ่งหรือถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตรงนู้นเนี่ยคล้ายๆจะมีหอคอยนะครับ เอาไว้แบบฝึกกระโดดอะไรอย่างนี้นะครับ ไปที่พักดีกว่านะครับ จะไม่ถ่ายอะไรข้างในเยอะนะครับ นั่นเลยอยู่ข้างบนนี้มองก็เห็นอย่างนี้เลยนะครับ ที่พักผม โดยปกติเนี่ยผมจะนอนอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่าเบื่อนะครับก็เลยมานอนอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ ก็มาถ่ายวิดีโอคอนเทนต์อะไรไปเรื่อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่ตอนนั้นผมขุดน้ำออกนะครับมันก็เหลืออยู่หน่อยๆอยู่ตรงมุมนี้นะครับ อืม โอเคก็จะลงที่พักดีกว่านะครับ และเมื่อกี้ไอ้ที่ร้องแอบแอบนั่นก็ร้องบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันย้ายไปร้องบริเวณข้างล่างนี้แล้วนะครับ บริเวณแถวๆนู้นนะครับ อบเอฟอบเอฟแอบแอบนั่นเลยเดี๋ยวผมเงียบๆสิบวิให้ฟังนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ผมเข้าไปนอนพักผ่อนเล่นดีกว่านะครับในนี้โอ้ เกือบมืดครับข้างในนี้แต่ข้างนอกเนี่ยยังไม่มืดสักเท่าไหร่นะครับนี่เลย แต่ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ โหโดยผมทายากันยุงปุ๊บเนี่ย มันเลยนะครับทั้งหัวทั้งคอทั้งหน้าผมนะครับเพราะมียากันยุงเคลือบอยู่นะครับ ยุงก็ไม่กล้ากัดนะครับนอกจากไอ้ยุงที่ มันไม่กลัวยากันยุงนะครับมันก็อาจจะแบบไม่สนใจกินได้อะไรแบบนี้นะครับแต่ส่วนมากยุงก็จะแบบ มาเกาะปุ๊บก็จะได้กลิ่นก็จะบินหนีอะไรอย่างนี้นะครับ หรือมันจะมียากันยุงมันก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ อีกแบบหนึ่งก็แค่แบบไล่ยุงนะครับทำให้ยุงไม่กล้ามาเกาะไม่กล้ามาดูดเลือดอะไรแค่นั้นนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือ เป็นนั่นเลยนะครับฆ่ายุงนะครับก็คือยุงได้กลิ่นปุ๊บเนี่ยยุงยุงหายใจ สูดกลิ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับอาจจะโดนตัวยุงปุ๊บเนี่ย สักพักเนี่ยยุงก็จะเมานะครับเมาเมาแล้วก็แบบบินไม่ไหวแล้วก็สลบตายไปเลยอย่างนั้นนะครับมันจะมีอยู่ ไล่ยุงให้ยุงไม่ชอบแล้วก็ฆ่ายุงแค่นี้เองนะครับอืม นี่ผมใช้แฟลชโทรศัพท์นะครับโอเคจะปิดอันนี้แล้วนะครับ ก็เกือบมืดนะครับตอนนี้ ข้างในมืดสนิทข้างนอกยังไม่มืดนะครับ ตอนนี้มืดสนิทมองไม่เห็นอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาไฟฉายมานะครับก็เลย ใช้ไฟไฟแฟลชจากโทรศัพท์นะครับตอนนี้ไม่รู้กี่โมง ทุ่มสามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีอืม เดี๋ยวถ้ามีส่องไฟเนี่ยโอ้ไฟแฟลชอันนี้ก็มันระยะก็ใกล้มากนะครับ มองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะครับ มองเห็นแค่ใกล้ๆ ก็ได้ยินพวกเสียงรถอะไรด้วยนะครับปูดปูดปูดเลย ก็ไม่น่ากลัวนะครับอืม ตอนนี้ก็เงียบกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ไอเสียงที่ เมื่อกี้นุชเอ๊ะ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 ตอนที่มัน ใกล้มืดนั้นก็คือ น่าจะเป็นพวกเสียงเอ่อนั่นนะครับไอพวก เอ่อกบพวกคางคกพวกอึ่งอ่างนะครับที่มันยังเล็กๆอยู่นะครับเสียงมันก็เลยเล็กๆนะครับผมก็เลยงงนะครับว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่นะครับถึงตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับมันร้องมาจากแถวๆน้ำนะครับ ซึ่งผมไม่เคยได้ยินพวกลูกอะไรแบบนี้ร้องนะครับผมได้ยินก็แต่พวก อึ่งอ่างที่มันตัวใหญ่ๆแล้วนะครับที่มันจะร้องวู วูอะไรอย่างนั้นนะครับแต่นี้เนี่ยเป็นลูกนะครับซึ่งคิดว่านะครับหรือถ้าใครรู้จริงๆอาจจะแบบเอ้ยวรวิทย์มั่วไม่ใช่อึ่งอ่างมันเป็นแมลงชนิดนี้อะไรอย่างนี้ก็บอกมาได้นะครับแต่เท่าที่ผม คิดดูแล้วมันน่าจะเป็นพวกอึ่งอ่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะสามทุ่มเกือบๆสี่ทุ่มเองนะครับก็ พวกเสียงรถอะไรก็น้อยลงนะครับไม่ค่อยมีเหมือนเมื่อกี้ที่จะวุบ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 แบบนี้แล้วนะครับตอนนี้คนเขาก็ไม่ค่อยเดินทางกันแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอมีบ้างนะครับนานๆก็รถคันสองคันคันสองคันอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ยุงก็ไม่กล้ากัดเลยนะครับตั้งแต่ทายากันยุงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะนอนพักผ่อนนะครับอืม ค่ำคืนนี้ก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรแน่นอนครับ โอ้ เออ แล้วก็ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่อง โหเกี่ยวกับผีอีกแล้วนะครับโอ้วรวิทย์มาเมื่อไหร่นี่โม้เรื่องผีทุกทีนะครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโม้แน่นอนครับแล้วที่ผมพูด ไม่โม้หรอกนะครับมันคือเรื่องจริงนะครับแต่อาจจะพูดเหมือนขี้โม้อะไรอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องโม้คือเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับแต่ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าคนขี้โม้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วคือไม่โม้นะครับอืมก็ย้ำว่าไม่โม้อืมแค่นี้แค่นี้เองนะครับ <laughs> ใครอาจจะไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับดูเอาฮาๆแล้วกันนะครับดูเพลินๆดู ดูให้หมดๆไปแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับชิลๆสบายๆนะครับ ที่บริเวณที่ผมอยู่เนี่ย โดยก่อนหน้านี้พี่คนนี้เขาปลดไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้เขาก็ตอนที่ผมเพิ่งมาเขาก็สอนงานอะไรผมนะครับแล้วผมก็อยู่กับเขานะครับเขาก็บอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยจะมี เจ้าที่อยู่นะครับซึ่งเจ้าที่นี้เนี่ยเป็นนั่นเลยนะครับเป็นทหารด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทหารยุคนี้นะครับจะเป็น โอ้ทหาร แบบ สมัยก่อนนะครับที่แบบจะโพกพวกผ้าอะไรสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับ โดยโดยพี่คนนั้นก็ไม่ไม่รู้หรอกนะครับก็ไม่เห็นหรอกนะครับแต่ว่าตอนที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะอยู่คนเดียวมาสี่เดือนนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยู่กับเขานะครับ เขาก็ได้ยินพวกเสียงอะไรแปลกๆแต่เขาไม่ไม่เห็น ไม่เห็นแบบจะๆไม่เห็นตัวอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า คนที่อยู่ก่อนเขาอีกเนี่ยเขาเขาก็เล่าให้คนนี้ฟังอีกต่อหนึ่งนะครับซึ่งหลายต่อมากนะครับไม่รู้ว่า พูดจริงหรือเปล่าแต่ก็น่าจะจริงนะครับเพราะทุกที่เนี่ยมีหมดนะครับ พี่คนนี้ก็เล่าให้ผมฟังว่า คนก่อนเขาอะไม่รู้ก่อน ก่อนเอ่อกี่กี่นั่นนะครับกี่กี่รุ่นนะครับเพราะพี่พี่คนนี้เนี่ยเขาอยู่มาห้าปีนะครับเขาเป็นทหารเอ่อแล้วเขาชอบนะครับเขาก็เลยแบบอยู่ยาวห้าปีเลยนะครับเขาก็อยู่กับคนหลายคนเลยนะครับไม่รู้ว่าคนไหนที่อยู่กับเขาเจอนะครับเขาก็มา เดินอยู่แถวๆตรงนู้นแหละนะครับเขาไม่มาบริเวณนี้หรอกนะครับปกติแล้วมืดจะไม่มาบริเวณแบบมืดๆอับๆลับๆแบบนี้เลยนะครับเขา เขาก็ยืนอาจจะยืนเล่นหรือยืนทำอะไรไปเรื่อยนั่นแหละนะครับแล้วก็เห็น ยืนยืนแบบโอ้โหแบบ ใช่แน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็ไม่ถึงกับชัดแจ๋วอะไรอย่างนั้นหรอกนะครับแต่ก็แบบโหมองแล้วรู้เลยนะครับว่าเป็นอะไรนะครับและพอเขาเจอเสร็จเนี่ยเขาก็กลัวเลยนะครับทีนี้เขาก็ ไม่ค่อยกล้าออกมาดูอะไรตอนกลางคืนนะครับ ก็บริเวณตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันจะแบบรอบๆก็ไม่ค่อยมีแบบ คนอยู่ใกล้นะครับจะเป็น พื้นที่ที่แบบ ลับๆตานะครับเพราะเป็นสนามยิงปืนนะครับก็ต้องแบบไม่ไม่ให้อะไรมาอยู่ใกล้นะครับเวลาเขายิงปืนพวกกระสุนอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะได้ไม่แบบไม่อันตรายนะครับ จริงๆก็ไม่อันตรายหรอกนะครับเพราะว่าป้องกันไว้ดีแล้วนะครับปลอดภัยมากนะครับอืม โอ้ ยิ่งดึกเนี่ยพวกอึ่งอ่างอะไรนี้ยิ่งร้องดังนะครับ ยิ่งร้องดังแล้วก็เสียงรอบข้างยิ่งเงียบนะครับก็ทำให้เราแบบได้ยินพวกเสียงนี้ดังขึ้นดังขึ้นนะครับ ซึ่งทุกที่เนี่ยมีหมดนะครับเจ้าที่นะครับยิ่งที่แบบ อะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยโอ้โห ก็มีเรื่องอะไรเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเล่าได้หรือเปล่านะครับก็ยังไม่เล่าดีกว่านะครับอืม เพราะว่าทุกที่เนี่ยแต่ละที่ก็มีคนตายมาเป็นโอ้โหไม่รู้กี่ กี่คนต่อกี่คนนะครับอืมแต่ก็ อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะครับไม่เชื่อก็ ก็ดีไปนะครับหรือจะเชื่อก็ดีนะครับมันแล้วแต่เรานะครับอืมยุคนี้แล้วนะครับยุค วิทยาศาสตร์นำหน้าแล้วนะครับอืม โอเคนอนพักผ่อนต่อนะครับอืม โอ้โห อึ่งอ่างนี่ยิ่งดึกนี่ยิ่งร้องดังกันไปเลยนะครับ ซึ่งไม่หนาวเลยนะครับอืม โอ้ย ในตอนนี้ก็เช้าแล้วก็สว่างมากนะครับ แล้วก็หลายคนก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมวรวิทย์นอนตื่นมาแล้วชุดเปลี่ยนไปนะครับก็คือเมื่อคืนนี้เนี่ยฝนมันตกแบบเบาๆนะครับผมก็เลย วิ่งไปนอนในห้องนะครับ แล้วก็มันนอนไปแล้วมันเมื่อยด้วยนะครับก็เลยหนีไปนอนในห้องซะแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะตื่นจากห้องมาแล้วก็เพิ่งจะมานอนนี่แล้วก็ถ่ายแค่นี้เองนะครับ เพราะเดินไปไม่ถึงนาทีก็ถึงแล้วนะครับถ้าใกล้ๆแบบนี้นี่ รู้สึกนอนไม่ไหวก็ไปนอนที่นู่นแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าไกลๆต้องเดินเป็นชั่วโมงอย่างนี้ก็โอ้นอนเลยดีกว่านะครับอืม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าฝนตกหนักหรือเปล่านะครับต้องดูหลังคาตรงนี้จะรู้นะครับ นี่เลยนะครับก็จะมีพวก น้ำฝนอันนี้ไม่ใช่น้ำค้างนะครับอันนี้เป็นน้ำฝนนะครับแต่ว่าฝนตกไม่หนักมากนะครับก็ตก เบาๆแป๊บเดียวนะครับ นี่เลยเชือกตรงนี้ก็จะชื้นๆหน่อยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ทันไหลลงเปลเพราะว่ามันเบาเกินนะครับ โอ้โห ซึ่งก็สวยงามเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเอผ้าไฟซีเนี่ย มันยาวกว่านี้หน่อยนึงเนี่ยใช้ได้เลยนะครับมันสั้นเกินไปนะครับ แล้วก็ต้องมีไอ้ที่กันน้ำฝนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผม กลับบ้านไปแล้วก็ เดี๋ยวถ้าผมลากลับบ้านไปผมจะเอาเปลอันใหม่มานะครับแล้วก็อันนี้อันใหม่แล้วก็ไปซื้อโซ่มาใส่ตรงนี้ตรงนี้นะครับเวลาฝนตกผมจะได้มานอนได้นะครับแล้วก็ฝนตกหนักผมก็มานอนเอาบรรยากาศอะไรอย่างนั้นนะครับ จะได้แบบสดชื่นนะครับ อยู่แต่ในห้องมันค่อนข้างแบบโอ้ย เบื่อจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อืม โดยฝั่งนี้เนี่ยผมก็มัดมัดกับไอ้แท่นปูนอันนี้นะครับ กับเป็นกำแพงนะครับที่จะกันพวกลูกกระสุนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งด้านนู้นเนี่ยผมก็จะมัดกับ ต้นไม้ใหญ่มากนะครับต้นนี้เลยไม่รู้อายุ ร้อยปีได้นะครับต้นไม้ใหญ่ยักษ์มาก โอ้ นี่เลยนะครับใหญ่อย่างนี้เลย โอ้โหข้างบนนี้มันเป็นอย่างนี้ซะแล้ว อืม งูเลย กิ้งกงกิ้งก้านเต็มไปหมด โชคดีนะครับที่ส่องไปข้างบนแล้วไม่เจอตัวอะไรอยู่ข้างบนนะครับโอ้ คิดเยอะไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะรีบเก็บพวกนี้ซะแล้วนะครับเดี๋ยว จะมีคนมาเห็นนะครับแล้วเขาอาจจะด่าผมนะครับ <laughs> ไม่น่าจะด่าเรานะครับแต่ว่าผมต้องรีบเก็บแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องไปทำงานนะครับโอเค โอเค โอเค แล้วแล้วผมก็เก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็เก็บแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ที่มานี่ผมก็เอามีดหนึ่งเล่มมาด้วยนะครับเผื่อว่าจะได้ใช้ งานอะไรต่างๆนะครับเผื่อว่าจะ เอามา ทำ ถังป่าหรืออะไรพวกนี้นะครับจะได้แบบมีใช้นะครับ ซึ่งก็มีดของผมนี่เองนะครับ ที่บ้านก็เก็บไว้ สองสาม เล่มเลยนะครับเอาไว้ใช้แบบสลับกันไปนะครับ เพราะว่าชอบชอบด้วยนะครับความชอบด้วยนะครับ ไปแต่ละครั้งก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะครับแต่ว่าเป็นมีด พวกชุดคล้ายๆกันนะครับ เป็นด้ามไม้ประดู่ฝักไม้ประดู่แล้วก็ เหล็กแนบนะครับ ความยาวประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นิ้วนะครับ ความกว้างความกว้างแบบนี้ก็ประมาณสัก สองนิ้วนะครับ แล้วก็ความหนา ก็ประมาณ หกมิลขึ้นไปนะครับหรืออาจจะห้ามิลขึ้นไปห้ามิลขึ้นไปดีกว่านะครับเผื่อว่าบางเล่มมันอาจจะบางบางบางไปหน่อยนึงไม่ถึงหกมิลอะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณ ห้ามิลขึ้นนะครับไม่มีต่ำกว่าห้ามิลแน่นอนนะครับแล้วก็จะตีจากตรงนี้ใหญ่แล้วก็ค่อยๆเลี้ยวมาตรงปลายนะครับแหลมๆนะครับ ซึ่งแต่ละเล่มเนี่ยมันก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าใช้ ใช้อันนี้ ใช้เครื่องตีนะครับใช้เครื่องตีเสร็จปุ๊บก็ก็ทำมือต่อเลยนะครับเป็นมืออย่างเดียวนะครับแค่ใช้เครื่องตีเป็นแผ่นแค่นี้เองนะครับหลังจากนั้นก็ ใช้มืออย่างเดียวแต่ละเล่มก็จะแบบคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันเดะนะครับ ยกเว้นพวกมีดโรงงานนะครับที่เขาปั๊มปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนกันเดะทุกเล่มแน่นอนครับโอเคคลิปนี้พูดมากเกินไปละลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ